เรื่องของ ยาเสพติด มีอะไร
เด็ก
เด็กแว้น ทะเลาะวิวาท การพนันมีไหมปั่นสล็อตมีไหมมีปั่นสล็อตด้วย มีพ่อแม่ไม่ดูแลมีไหมพ่อแม่ปล่อยทิ้งขว้างไม่สนใจมีแสดงว่าปัญหาที่เจอเนี่ยคล้ายๆกัน ใช่ไหมฮะคล้ายๆกัน แล้วมีอะไรอีกที่เราต่างจากที่อื่นปัญหาที่เราเจอ อะไรนะจ๊ะ
จะเกี่ยวกับ
เกี่ยว
น้ำนะคะ
น้ำไม่พอใช้น้ำไม่สะอาด
ไม่ค่ะเพราะว่าโขงเจียมติดอยู่กับน้ำใช่ไหมคะก็จะมีเด็กไปเล่นน้ำค่ะ
อ๋ออันตรายไม่ปลอดภัยความปลอดภัย
ใช่ค่ะ
โอเคนี่คือสิ่งที่เจอ โอเคมีอะไรไหมครับที่เป็นปัจจุบันที่อยากเล่าให้ฟัง หมดแล้ว มีเรื่องของเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร มีไหมฮะ มีหมดที่เล่านี่มีหมดใช่ไหมมีหมดโอเค อย่างที่บอกอ่ะเราถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาสุดเราต้องสามารถหาข้อเท็จจริงได้ มากที่สุดที่มันมากระทบกับชีวิตของ เยาวชนแบบเราเพราะ มีไหมครับมีใครอยากจะเล่าอะไรเพิ่มไหมครับว่า ขั้นตอนการ วาดภาพ
เล่าหน่อยเลยเล่าหน่อยเลย
อนาคต กับปัจจุบันเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรบ้างครับมันทำให้เรามีความคิดอะไรบ้างครับ
เล่าหน่อย ใครจะเล่า
น้องๆหนูๆลองแบ่งปันให้ฟังหน่อยครับ
เป๊กเล่าหน่อยเป๊ก
ความแตกต่างอะไรครับ
เล่าหน่อย
ความแตกต่าง มันทำให้เรามีความคิดอะไรแปลกๆพิสดารขึ้นมาไหม มีไหมช่วยอะไรไหมไอกระบวนการที่มันช่วยทำให้เรามันมีความคิดหรือมันมีคำถามอะไรไหม
เชื่อว่า คนนี้อ่ะรู้เรื่องเรา รู้เรื่องได้ดีทีเดียวแหละน้องเป๊กอ่ะใช่ไหม
มีไหมฮะ มันจุดประกายอะไรเราไหม
ตั้งแต่เด็กๆก็เก่งแล้ว
มีไหม จุดประกาย
อยากให้เรา ออกประกาศโดยการ จะหาวิธีที่เราจะแทรกซึมเข้าไปใน ชุมชน ที่ยังรู้จักพระเจ้าน้อยน้อยอยู่อย่างตัวอย่างเช่นในชุมชนที่เราอยู่เนาะ เราก็มีการวางแผน2 ปีคือ เป็นปีที่ออกประกาศ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงเพราะเราอยู่ท่ามกลางชุมชนคนพุทธ เราอยู่ดีๆเราจะถือ โปสการ์ดไป
อยากให้มาแต่
อ่ะถ้าไม่มีใครตอบงั้นเราเรียนพระคัมภีร์ด้วยกันแก้ง่วงเรียนพระคัมภีร์แก้ง่วงเพราะใครบอกว่า
เออเรียนพระคัมภีร์มาสอนอยู่
อยากเรียนพระคัมภีร์ใช่ไหม เรามาเรียนพระคัมภีร์ตอนบ่ายสามเนี่ยเอาแบบจุกๆไปเลย เรียนพระคัมภีร์ตอนบ่ายสาม เปิดพระคัมภีร์ไปที่
เปิด พระคัมภีร์เอามา
เนหะมีย์วันนี้อ่านยาวหน่อยนะครับอ่านกันเป็น 10อ่านกันเป็น10 นาที10 นาทีอ่ะ
เอาไปให้ลูกนั่นไปน้อง เอาไปให้ลูก อะไรนะเนหมี
เปิดไปเนหะมีย์ บทที่2นะครับบทที่2เนหะมีย์บทที่2 อ่านตั้งแต่ 11 นะครับ 11 นะเนหะมีย์นะ ตั้งแต่ข้อ 11 อาจารย์ในการจะเขียนตรงนี้ก็ได้ บทที่ 2 อ่านตั้งแต่ข้อ 11 จนไปถึงบทที่ 3 บทที่ 3 เลยนะ ข้ามบทเลยนะ บทที่ 3 ไม่พอ บทที่ 3 ไปถึงข้อ 32 เลยนะครับ
ใช่ไหม
เนหะมีย์ 2:11 ไปจนถึง 3 ถึงข้อ 32 เลย ผมให้เวลาอ่าน 15 นาทีส่วนตัว